ซึ่งเป็นที่สุดแห่งปี 2557 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สิ้นปีอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะได้มองย้อนกลับไปดูเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งปี แล้วก็จะมีการจัดอันดับเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากกันนั้นเลยแป๋วจัดด้วยค่ะ กับที่สุดแห่งปีในด้านต่างๆ ของคนบันเทิงในบ้านเราค่ะ เขาเริ่มแบบเอาใจตัวเองด้วยแซ่บที่สุดที่ยกให้สองหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อนต่อ ธนภพกับมาร์ช จุฑาวุฒิที่ทำเอาหัวใจเก้งกวางชะนีอีแอบและสตรีข้ามเพศระทวยไปตามๆกันกับกล้ามแน่นๆซิกแพคขาวๆในหนังเรื่อง The Swimmers ฝากไว้ในกายเธอ ส่วนโมเมนต์สุดสวีทนางเอกซุปตาชมพู่อารยาถูกแฟนหนุ่มไฮโซน็อตวิสรุตเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานด้วยประโยคหวานๆว่าเบื่อเป็นแฟนกับพี่หรือยังเรามาแต่งงานกันเถอะพร้อมยื่นแหวนเพชรเม็ดเคืองหนัก8กะรัตราคาเบาๆแค่10 ล้านกว่าๆบอกตรงๆใจละลายแทนเลยค่ะจัดไปน่าอิจฉาที่สุดอ่ะ แต่คู่รักๆเลิกๆอ้ำแอมนี่สิคะลุ้นที่สุดทำเอาแฟนคลับใจตุ้มๆต่อมๆมาหลายยกละเพราะว่างอนกันหนักค่ะยิ่งล่าสุดถึงขั้นห่างเหินไม่โทรหาไม่นัดมาสบตากันทั้ง2 เดือนกว่าๆแถมยอมรับสถานะหัวใจคลุมเครือแต่ล่าสุดก็คืนดีกันแล้วแหละแถมเกี่ยวก้อยไปกระชับรักที่ฮ่องกงนุ้งหนิงเหมือนเดิมก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆด้วยแล้วกันเนาะ ฟ้าคู่จิ้น NY ณเดชน์ยายาหวานเชื่อมสถานสายตาใครต่อใครทั้งในจอนอกจอรวมทั้งในโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอดแต่ถามกี่ทีกี่ทีก็ย้ำสัมพันธภาพแค่พี่น้องค่ะพี่น้องอย่างนี้ต้องเรียกว่าปากแข็งที่สุด ขณะที่เสียฟอร์มที่สุดคือนี่ค่ะ ช็อตงามไส้ของพระเอกคีบลุกโลมพัชตะที่เมายาแก้หวัดและยานอนหลับก็เลยสลึมสลืองนเงนในงานอีเวนต์แถมหลุดปากพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมออกมาเพราะว่าสติเหลือน้อยเต็มทีเสียฟอร์มพระเอกหมดเลย ส่วนฝ่ายหญิงเจนนี่เทียนช้ำที่สุดเพราะใครจะคิดว่าตำแหน่งมาดามเมืองปากน้ำจะหมดวาระในเวลาเพียงไม่ถึงปีชีวิตคู่ที่ดูน่าอิจฉากลายเป็นมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตที่ต้องลงเอยด้วยการจรดปากกาเซ็นใบหย่าก่อนเซซังไปหลบเลียแผลใจเหมือนนกปีกหักถึงต่างแดน
น้องช่วยยื่นหน้ามาหน่อยแหล่งข่าวจากไหนคะแหล่งข่าวจากไหน
และพฤติกรรมมั่นไม่แคร์สื่อของนางเอกปากปลาร้าหน้าเป๊ะพลอยเชอร์มานก็ทำให้เธอแทบไม่เหลือพื้นที่ยืนในสื่อต่างๆจนต้องเรียกว่าเป็นคนบันเทิงที่กริบที่สุดในปีนี้ ขณะที่วีรกรรมตลอดทั้งปีที่ผ่านมาของร็อกไวเลอร์เสก โลโซที่ฉะปะดะกับภรรยาผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กยังสุดแซ่บแถมยังยอมรับหน้าตาเฉยว่าทำร้ายร่างกายภรรยาจริงอย่างที่อีกฝ่ายออกมาแฉเอาไปเลยค่ะน่ากลัวที่สุด
บอกตรงพี่ก็ตบตบตบเละเทะเลยว่าพี่มี ผู้หญิงเยอะแยะตายรอรักพี่
ในส่วนของแป๋วนะคะ โพลสั้นๆง่ายๆเลยค่ะในทำเนียบพิธีกรของ NineEntertain แป๋ว แก่ที่สุด หรือจะเถียงคะ จะว่าไปช่วยเถียงมั่งก็ได้นะคะใครก็ได้ค่ะช่วยเถียงให้หน่อยสิคะมีไหมคะ
ขอบคุณพี่แป๋วนะคะ ถึงจะแก่ที่สุดแต่ก็แซ่บที่สุดเหมือนกันนะคะเจ๊แป๋วของเราเนี่ย เอาละค่ะตอนนี้